นะคะ ชุดนี้นะคะ เราสามารถนำไปใช้งานจริงได้นะคะโดยการชุดนี้นะคะได้ผ่านการประกวด Miss Green World Green Heart นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะร่วมกับบริษัทไอทีคูลนะคะซึ่งผู้เข้าร่วมประกวดของเรานะคะติด1 ใน 10นะคะ ซึ่ง ไม่ใช่คนนี้นะคะแต่คนนี้เป็นหนึ่งในคณะของเรานะคะ ค่ะชุดนี้นะคะ ถ้าเกิด ชุดนี้นะคะเรา สามารถช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้นะคะโดยการนำเศษผ้าที่ ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะมาทำชุด เพื่อ ให้เกิดรายได้นะคะ โดยชุดนี้นะคะเมื่อเราเย็บเสร็จนะคะเราสามารถได้เช่าในราคา100 บาทนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของเรามีแค่40 บาทเท่านั้นนะคะในการซื้อกาบเพชรที่ทำให้เกิดแสงระยิบระยับนะคะที่ เอวของ นางแบบนะคะค่ะงั้นก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณ
อาจารย์ปรบมือให้อีกครั้งนะครับเมื่อกี้นึกว่าจะตกภาษาไทยก็แล้วนะครับแต่ว่าอาจารย์ยังสอนมาดีนะครับไม่ตกภาษาไทยนะครับผมที่ตกเป็นประจำนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การแข่งขันการประกวดเครื่องแต่งกายจากวัสดุเหลือใช้นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงพิเศษนะครับ จะให้นะครับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับ เดินไปบริเวณด้าน หน้ากรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วนมาประจำที่เดิมนะครับเริ่มจากโรงเรียนแรกนะครับผม โรงเรียนเทศบาลบ้านตูมนะครับขอเรียนเชิญครับ นี่นะครับโรงเรียนแรกนะครับชื่อชุดว่าดรัมเมเยอร์ ลดโลกร้อนนะครับ ครับตามด้วยโรงเรียนที่สองเลยนะครับต่อกันไปเลยนะครับโรงเรียนบ้านทุ่ง